พ่อใช้กล้องดูดาว ส่องดูว่า อริราชศัตรู เข้ามาใกล้ประชิดริมฝั่งพระนครแล้วหรือยังต่างหาก สุทัศน์ เมื่อพ่อตายไป ลูกจะต้องขึ้นปกครองแผ่นดินแทนพ่อ ลูกจะต้องเป็นองค์พระมหากษัตราธิราช เยี่ยงองค์พระมหาบุรพกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทุกพระองค์ ลูกจะต้องมีสายตาที่ยาวไกล เกินกว่าข้าฝ่าละอองธุลีพระบาท และอาณาประชาราษฎร์ ลองดูสิ ว่าเจ้าเห็นอะไร เห็นอะไรไหม บอกพ่อสิ
ลูกยังไม่เห็นอะไรเลยพะยะค่ะ ทูลกระหม่อมพ่อ
ไหนขอพ่อดูสิ อ่ะ ดูอีกที ทีนี้เห็นอะไรไหม
เห็นพะยะค่ะ
เห็นอะไร
เห็นดวงดาวเต็มไปหมดเลยพะยะค่ะ
เห็นยังไง
เห็นชัดขึ้นและใกล้ขึ้นมากพะยะค่ะ
นี่แหละสุทัศน์ นี่แหละ คือสายพระเนตรของพระเจ้าแผ่นดิน คนที่จะเป็นเจ้าคนนายคน คนที่จะเป็นผู้ครองแผ่นดิน ต้องมีสายตาที่ยาวไกล ประดุจกล้องดูดาวนี่แหละ เราถึงจะรู้ จะเห็น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้อย่างชัดแจ้ง
ทูลกระหม่อมพ่อเลยเสด็จขึ้นมาทอดพระเนตรทุกคืนเลยในระยะหลังนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวหรอกสุทัศน์ พ่อใช้กล้องดูดาว ส่องดูว่า อริราชศัตรู เข้ามาใกล้ประชิดริมฝั่งพระนครแล้วหรือยังต่างหาก ลองดูไหม พ่อจะเล็งไปยังริมฝั่งน้ำ เห็นศัตรูไหมสุทัศน์
ไม่เห็นอะไรเลยพะยะค่ะ นอกจากความมืด
ก็แสดงว่า ยังไม่มา